เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนออมสินศศิภาพรประเดิมชัยลีกรองตุรกี มีคลิปพิมพิชาแกนหลักนอองซี่ เฟิร์นเปิดกว้างไปลีกนอก กระแสของนักวอลเลย์บอลหญิงไทยในต่างแดนยังคงคึกคักและร้อนแรงไม่แพ้การแข่งขันในประเทศ เพราะแต่ละคนที่ออกไปค้าแข้งในต่างแดน ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปหรือเอเชีย ล้วนสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างภาคภูมิ โดยเฉพาะ3ดาวเด่นอย่าง ออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรที่เพิ่งประเดิมสนามในลีกรองตุรกีได้อย่างงดงาม พิมพิชา ก๊กรัมย์ที่กลายเป็นแกนหลักของทีมนอองซี่ในฝรั่งเศส และเฟิร์นที่เปิดใจถึงความฝันในการไปเล่นลีกต่างประเทศในอนาคต ทั้งหมดนี้กำลังสะท้อนให้เห็นถึงยุคใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงไทยที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทะเยอทะยานและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกมิติของกีฬา ศศิภาพรจันทวิสูตรหรือ ออมสิน เป็นหนึ่งในนักตบสาวที่แฟนวอลเลย์บอลรู้จักกันดีจากฟอร์มอันยอดเยี่ยมในไทยลีกที่ผ่านมา เธอคือมือบุกที่มีทั้งความเร็ว ความแม่นยำและจิตใจที่กล้าเล่นกล้าสู้เสมอ การตัดสินใจเดินทางไปเล่นในลีกรองของตุรกีถือเป็นก้าวสำคัญในชีวิตนักกีฬา เพราะตุรกีถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีลีกวอลเลย์บอลแข็งแกร่งที่สุดในยุโรป การได้เริ่มต้นในลีกรองของที่นั่นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเผชิญทั้งความกดดันเรื่องภาษา สภาพอากาศการซ้อมที่เข้มข้นและระบบทีมที่แตกต่างจากเมืองไทยโดยสิ้นเชิง ในเกมเปิดสนามของออมสินกับต้นสังกัดใหม่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แฟนบอลตุรกีที่ขึ้นชื่อว่ามีความหลงใหลในวอลเลย์บอลไม่แพ้ฟุตบอลต่างส่งเสียงเชียร์อย่างกึกก้อง ออมสินได้โอกาสลงสนามตั้งแต่เซตแรก ซึ่งเป็นการแสดงความเชื่อมั่นจากโค้ชทีมอย่างชัดเจน และเธอก็ไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อโชว์ฟอร์มเด่นตลอดทั้งเกม ทั้งลูกตบหัวเสาการบล็อกที่เฉียบคมและการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นจนทีมสามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมประเดิม ผลงานนี้ไม่เพียงสร้างความมั่นใจให้กับเธอเท่านั้น แต่ยังทำให้แฟนบอลตุรกีเริ่มจดจำชื่อของนักตบสาวจากประเทศไทยคนนี้ได้ทันที หลังเกมออมสินได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นของตุรกีด้วยรอยยิ้ม เธอกล่าวว่า นี่เป็นประสบการณ์ที่ผมไม่เคยลืม ทุกอย่างใหม่หมดทั้งเพื่อนร่วมทีมการฝึกซ้อมและบรรยากาศของเกมแต่ฉันจะพยายามเต็มที่เพื่อทำให้ทุกคนเห็นว่านักวอลเลย์บอลไทยมีคุณภาพไม่แพ้ชาติใดในโลก คำพูดนี้สะท้อนจิตใจที่แข็งแกร่งและความภาคภูมิใจในความเป็นตัวแทนของประเทศไทยอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งนักตบสาวไทย พิมพิชา ก๊กรัมย์ ก็ยังคงสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมกับสโมสรนองซี่ในฝรั่งเศส เธอคือหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกยกย่องว่าเป็นหัวใจของทีม จากฟอร์มที่สม่ำเสมอและการเป็นผู้นำในสนาม พิมพิชาได้รับความไว้วางใจจากโค้ชให้เป็นผู้เล่นแกนหลักในการขึ้นเกมรุก และหลายครั้งเธอเป็นผู้ที่พลิกเกมให้ทีมกลับมาชนะได้ในสถานการณ์ที่กดดัน สิ่งที่ทำให้พิมพิชาโดดเด่นไม่ใช่เพียงแค่ฝีมือ แต่คือทัศนคติและความเป็นมืออาชีพของเธอ เธอมักซ้อมก่อนเวลาเสมอศึกษาคู่แข่งอย่างละเอียดและยังช่วยสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมต่างชาติด้วยภาษาอังกฤษที่ดีขึ้นเรื่อยๆ นองซี่เป็นทีมที่มีแฟนคลับเหนียวแน่นในลีกฝรั่งเศส และแฟนๆ ต่างประทับใจในความมุ่งมั่นของนักตบสาวจากประเทศไทยรายนี้ มีคลิปไวรัลมากมายในโซเชียลฝรั่งเศสที่บันทึกจังหวะการตบของเธอพร้อมคำบรรยายว่า พลังแห่งไทยแลนด์ พิมพิชาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อฝรั่งเศสว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ในทุกวัน ฉันไม่หยุดพัฒนาแม้จะอยู่ต่างประเทศ และดีใจที่แฟนๆฝรั่งเศสให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เธอยังกล่าวถึงความตั้งใจในอนาคตว่าอยากพาทีมเข้ารอบเพลย์ออฟของลีกให้ได้ ซึ่งถือเป็นเป้าหมายที่แฟนบอลเชื่อว่าไม่เกินฝีมือของเธอแน่นอน ส่วน เฟิร์น หรือที่แฟนวอลเลย์บอลไทยรู้จักกันดีในฐานะดาวรุ่งมากพรสวรรค์จากทีมชาติไทย ก็ได้เปิดใจถึงโอกาสในการไปเล่นลีกต่างประเทศในอนาคต หลังจากเห็นรุ่นพี่หลายคนไปประสบความสำเร็จในยุโรป เธอเผยว่าเราทุกคนมีความฝันอยากลองออกไปเจอสิ่งใหม่ๆ อยากพัฒนาให้ไกลลบว่าที่เคยเป็น เห็นพี่ออมสินกับพี่พิมพิชาไปต่างประเทศแล้วเราก็มีแรงบันดาลใจมากๆ คำพูดของเฟิร์นแสดงให้เห็นถึงเจเนอเรชันใหม่ของนักตบสาวไทยที่มองไกลลบว่าการเล่นในประเทศ และมีเป้าหมายในการยกระดับตัวเองสู่เวทีโลก สำหรับวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยการที่นักกีฬาหลายคนออกไปค้าแข้งในต่างแดนถือเป็นสัญญาณที่ดี เพราะมันไม่เพียงช่วยเพิ่มประสบการณ์ให้กับนักกีฬาแต่ละคน แต่ยังช่วยยกระดับภาพรวมของทีมชาติอีกด้วย การได้ลงเล่นกับผู้เล่นระดับโลกในลีกยุโรป ย่อมทำให้เข้าใจระบบการเล่นการแก้เกม และการสื่อสารในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งเมื่อกลับมารับใช้ทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ อย่างเนชั่นลีกหรือชิงแชมป์เอเชีย ก็จะกลายเป็นพลังเสริมสำคัญของทีม ลีกตุรกีที่ออมสินกำลังค้าแข้งอยู่นั้น มีชื่อเสียงมากในด้านการแข่งขันที่เข้มข้น สโมสรระดับโลกหลายทีมเช่นวากิฟแบงค์หรือเอ็กซาซีบาชีต่างเป็นทีมชั้นนำที่ครองแชมป์ยุโรปมาหลายสมัย แม้ว่าออมสินจะเริ่มต้นในลีกรอง แต่การได้ฝึกซ้อมและแข่งขันในสภาพแวดล้อมระดับมืออาชีพเช่นนี้ จะช่วยให้เธอก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว และมีโอกาสได้เลื่อนชั้นไปเล่นในลีกสูงสุดในอนาคต ในฝรั่งเศสพิมพิชาก็ต้องเผชิญกับสไตล์การเล่นที่แตกต่างออกไป วอลเลย์บอลยุโรปเน้นการบล็อกและระบบรับบอลที่แข็งแรงกว่าเอเชีย การเล่นในลีกนั้นจึงต้องใช้พลังและความแม่นยำมากขึ้น เธอจึงต้องปรับทั้งสรีระการฝึกเวทเทรนนิ่งและแม้กระทั่งอาหารการกินให้เข้ากับมาตรฐานยุโรป ซึ่งเธอก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมจนทีมงานโค้ชของนอองซี่ชื่นชมว่ามีวินัยและความมุ่งมั่นมากกว่านักกีฬาหลายคนในทีม ในด้านเฟิร์นเองแม้จะยังไม่ย้ายไปต่างประเทศแต่สโมสรต่างชาติหลายแห่งในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็เริ่มให้ความสนใจในฝีมือของเธอจากฟอร์มการเล่นในทีมชาติไทย เธอมีทั้งพลังความคล่องตัวและความเข้าใจเกมสูงเหล่านี้คือคุณสมบัติที่ทำให้ทีมต่างชาติอยากได้ตัวไปร่วมทีม โดยเฉพาะในญี่ปุ่นที่นิยมผู้เล่นสายเทคนิคและมีความเร็วสูงแบบเธอ หากมองในภาพรวมวอลเลย์บอลหญิงไทยในปัจจุบันได้กลายเป็นหนึ่งในชาติที่ทั่วโลกจับตามอง ไม่ว่าจะเป็นลีกตุรกีฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกาหลีหรือรัสเซียต่างเริ่มมีนักตบสาวไทยไปโชว์ฝีมือมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้ไม่เพียงเป็นโอกาสส่วนบุคคลของนักกีฬา แต่ยังเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และช่วยให้วงการวอลเลย์บอลในประเทศพัฒนาไปอีกระดับ กระแสในโซเชียลของไทยตอนนี้ต่างพูดถึงคลิปการประเดิมสนามของออมสินที่ลีกรองตุรกีอย่างล้นหลาม มีคนแชร์ต่อหลายหมื่นครั้งพร้อมคอมเมนต์ให้กำลังใจ เช่น สุดยอดมากลูกสาวไทย หรือ ภูมิใจแทนคนไทยทั้งประเทศ รวมถึงคลิปการเล่นของพิมพิชาที่นอองซี่ ซึ่งแฟนบอลฝรั่งเศสถึงกับตั้งฉายาให้ว่า ไทยทันเดอร์ หรือสายฟ้าจากไทยแลนด์ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่ในอนาคตอาจเห็นนักวอลเลย์บอลไทยมากกว่า 10 คนไปเล่นในลีกยุโรปพร้อมกันซึ่งจะถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการกีฬาไทย เพราะที่ผ่านมาแม้จะมีนักกีฬาบางส่วนที่ไปค้าแข้งในต่างประเทศ แต่ยังไม่เคยมีจำนวนมากและต่อเนื่องเช่นนี้ ออมสินเองกล่าวในตอนท้ายขององค์การสัมภาษณ์ว่า สิ่งที่ฉันอยากเห็นคือเยาวชนไทยมีความฝัน อย่ากลัวที่จะออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆต่างประเทศไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ทุกคนเริ่มจากศูนย์เหมือนกันขอแค่มีความมุ่งมั่นและไม่หยุดพัฒนา คำพูดนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักวอลเลย์บอลรุ่นใหม่ในประเทศไทยอย่างมหาศาล พิมพิชาก็เสริมในทำนองเดียวกันว่า การเล่นต่างประเทศไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือชื่อเสียง แต่มันคือการเติบโตในฐานะนักกีฬาและในฐานะคน มันสอนให้เรารู้จักความอดทนการปรับตัวและการทำงานร่วมกับคนต่างวัฒนธรรม ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้เรากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ส่วนเฟิร์นได้กล่าวอย่างมั่นใจว่า หนูอยากไปเล่นลีกนอกแน่นอนในอนาคต อยากพิสูจน์ตัวเอง อยากรู้ว่ามาตรฐานของเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้ามีโอกาสหนูจะไม่ปล่อยให้หลุดมือแน่นอน คำพูดนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนคลับมากมาย เพราะมันสะท้อนถึงความกล้าและความฝันที่ชัดเจนของนักตบสาวยุคใหม่ ในตอนท้ายนี้เส้นทางของนักวอลเลย์บอลหญิงไทยในต่างแดนเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความตั้งใจความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณของพวกเธอกำลังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศ ออมสินที่กล้าเริ่มต้นใหม่ในตุรกี พิมพิชาที่กลายเป็นเสาหลักในฝรั่งเศส และเฟิร์นที่กำลังเตรียมตัวสู่เส้นทางลีกนอก ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของความสำเร็จที่ไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการทำงานหนักความฝันและหัวใจของคนไทยที่ไม่ยอมแพ้ ในอนาคตอันใกล้หากเราย้อนกลับมามองช่วงเวลานี้ มันอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวอลเลย์บอลหญิงไทย จากทีมที่เคยถูกมองว่าเป็นรองของเอเชีย สู่การเป็นหนึ่งในทีมที่มีนักกีฬากระจายไปทั่วโลก และเมื่อวันนั้นมาถึงทุกคนจะต้องนึกถึงชื่อของออมสิน ศศิภาพร พิมพิชาและเฟิร์นในฐานะผู้บุกเบิกเส้นทางใหม่ให้กับวงการลูกยางไทย และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่สวยงามของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทย บนเวทีโลกที่ใหญ่กว่าเดิม